เข้าอย่าง
ยังไม่เข้า อะไรคลิกเพื่อดูความคิดเห็นโอเคมาแล้วมั้ง มาแล้ว3แต่ยังไม่เจอตัวตนนะครับใครเข้ามาครับ มาแล้ว25แล้ว
ครบ500เมื่อไหร่ พอดีไม่
ถ้าครบ 500
ได้ไลฟ์สดมานานประมาณสัก น่าจะเป็นเดือนแล้วอ่ะ
100 105แล้ว
ร้อยก็ได้สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
อำเภอบ้านโป่ง
อำเภอบ้านโป่งนะฮะ วันนี้พอดีมี ศิลปินนะศิลปินรุ่นเก่าเขาเรียกว่าเก๋าลายคามนะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะถ้ารุ่นหนึ่งประมาณสัก30ไม่ค่อยไม่รู้จัก ต้อง40ขึ้นไปแล้วน่าจะรู้จักนะ
ประมาณ40ขึ้น
ก็คือนักร้องชื่อโคสิทธิ์นพคุณนะครับเจ้าของเพลง
น้องนางบ้านนา ที่จากเคหาสู่ฟ้าบางกอก
มันนี้พอแล้วแค่
อย่าหลงบางกอก
จังหวะเดียวตอนนี้น่าอายุอยู่ประมาณสัก70กว่ามั้ย
70 กว่า
70กว่าเพราะว่า
อืม
หลายๆคนนะก็คง ได้คุ้นเคยครับกับเสียงเพลงนี้น้องนางมานานเนี่ยอย่างที่คุณเอกพันธ์ร้องไปนะครับพอดีตอนนี้เขาป่วยนะป่วยแล้วก็เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเพิ่งหายป่วยมา
เพิ่งหายป่วย
เราก็มาเยี่ยมที่บ้านเขานะครับมาที่บ้านเขาเพราะว่าถือว่าเป็นศิลปินที่ หลายๆคนก็ รู้จักรุ่นพ่อรุ่นอารุ่นป้าเราน่าจะรู้จักนะโคสิตนะครับ นี่คือพื้นที่ที่บ้านเขานะครับมีอยู่ประมาณ108ตารางวาทั้งชีวิตที่เขาหาเงินมาจาก การอัดแผ่นเสียงร้องเพลงตามนี้เนี่ยได้มาแค่นี้จริงๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยเขาก็มีแค่เงินเดือน
การร้องเพลง
คนชรานะเขาไม่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติเขาไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมายเดี๋ยวเราพูดคุยเขาก่อนดีกว่านะครับเชิญครับ
คุณอา
คุณนาย โคสิต
อ่านจริงนะดอกลั่นทมสวาย
นี่รันทม
เกลียวพราวการเอ็นไกว เปลี่ยนใบดอกขาวชูช่อ
อันนี้เพลงรั่นทมใช่ไหมครับน่า
อยู่กลางน้ำพุ่มสวยงามโชยกลิ่นรอ ดวงตะวันสาดทอดอกน้อยรอบานรับเป็นพวงนั่นคือต้นลั่นทมครับ
นั่ง แล้วอีกเพลงในเพลงอะไรนะ
สัญลักษณ์
อีกเพลงอะไรนะที่ดังๆ
เมื่อกี้อย่าหลงบางกอกน้อง
อ่ะไหนลองสักท่อนเลย
น้องนางบ้านนาที่จากเคหาสู่ฟ้าบางกอก น้องเอ๋ยพี่จะขอบอกอย่าหลงบางกอกจนลืมบ้านนา น้องอย่าปล่อยใจ อย่าไปลงเชื่อวาจา เพียงแต่ที่เขาพูดว่าจะรักแก้วตา
จะรักแก้วตา ไม่ขอรักใค
ไม่ขอรักใค
โอเค
ร
ร
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่
ปีนี้ก็ วันที่12กรกฎาคม82ปีเต็มครับ
82 โอ้โหเมื่อกี้เราคิดว่าประมาณจะ 70 กว่า
ครับ ใกล้ถึงวันเกิดแล้วก็แล้วกัน
82 บวชหรือยังบวชหรือยัง
โอ้โหจะพูดถึงบวชอะไร
บวช บวช
บวชสามรอบ
สามรอบบวช ครับเป็นชายหลายบวชแล้ว
นี่ชื่อเล่นของอาชื่ออะไร
ชื่อจริงคือเป็นชื่อจริงเลยชื่อจริงชื่อฉลาดเนียมละมูล
ฉลาดแล้วแต่เพื่อนฝูงเนี่ยในวงการลูกทุ่งวงการเขาเรียกอะไรนะ
เนียมละมูล
พี่
เขามาเรียก
โคเซตโคสิตเลยป่ะ
เขาจะเรียกโคสิตนพคุณ
อ๋อโค
อ๋อโคสิต
เพราะมัน
สิตนพคุณเลย
ชื่อตั้งทีหลัง
อยู่เป็นนักร้องอยู่หลายวงดนตรีในสมัยก่อนในวงใหญ่ๆเนี่ย
วงอะไรมั่งอ่ะ
มีคุณอาโคสิตก็ไปเป็นนักร้องอยู่เหมือนกันนะ
ครับก็ผู้ที่ นำตัวผมมารู้จักคืออาจารย์ฉลองวุฒิวัยผู้แต่งเพลงอย่าหลงมากอก
อ๋อฉลอง
ครับฉลองวุฒิวัยไม่ใช่ผู้สว่าง
วุฒิวัยอ๋อ
และหลังจากนั้นครูฉลองเป็นคนเป่าตำรวจนักดนตรีให้กับวงดนตรีจุฬารัตน์
ครับ
อืม
จุฬารัตน์เป็นชื่อของวงแต่เจ้าของวงคือครูมงคลอมาตยกุล
แกกุล
ผู้สร้างนักร้องรุ่นแรกอาจารย์พรพิลมทูลทองใจปองปีดาชายเมืองสิงห์ มายุคผมก็รุ่นของชายเมืองสิงห์ที่อยู่นอกนั้นก็
สนิทกับนี้ไหมสนิทกับแมนไหมรู้จักตาแมนไหม
อาแม่นี่รุ่นน้องผมอยู่วงเดียวกัน
เราอยู่วงเดียวกันสนิทกันดี
สนิทกันดีฮะ สนิทกันดี
อายุ ไล่เลี่ยกันไหมหรือว่าแมนอายุน้อยกว่าเยอะ
เขาห่างกับผมเขา
70กว่า
70กว่าครึ่งค่อน
อืมนี่ 82ก็ถือว่าแข็งแรง
82 อยู่โอ้ยแข็งแรงนี่แข็งแรงนะ
รุ่นมากกับเพื่อน ครับ
แล้วไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเป็นโรคอะไร
ก็อันดับแรกก็ก่อนนี้ก็ในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ5 ปีที่แล้วก็ประสบอุบัติเหตุครั้งแรกขี่มอเตอร์ไซค์ ถูกซ้อนชน
ถูกกับรถอะไรชนนะ
สมัยถูกไอ้รถสามล้อชนผมขี่มอเตอร์ไซค์
อ่า
ยุคที่เฝ้าบ้านในชายเมืองสิงห์ วัดจังหวายสมัยตกยากคอดอกใส่เผือกคาสลบนะ
ไปชอบเฝ้าบ้านให้เขาให้ชายเมืองสิงห์
ยุคที่เขาตกยากเขาไปอยู่บ้านนอก
อ่า อ๋อ
เขาก็ให้ผมเฝ้าบ้านที่วัดจังหวาย
เราแสดงว่าเราตกยากกว่าเขาอีก
ยิ่งกว่าเขา
<laughs> ซึ่งไปเฝ้าบ้านให้เขา
ตอน นั้นเขาตกยากตอนนี้ผมตกแย่มีแย่มากกว่ายาก
เออ เออ
แต่หลังจากนั้นพอผ่านมาก็ ชายมือสิงห์เข้ามาอยู่ก็ต่างคนต่างไปคนละทาง
แยกย้าย
มาล่าปีประมาณตอนพี่ก้านแก้วสุพรรณก่อนเสียชีวิตหน่อยนึง
อ๋อพี่
ครับ
ผมไปช่วยงานพี่ก้านแก้วสุพรรณที่เขาจัดให้รายการให้การขากลับประมาณสี่
ก้าน เดี๋ยวก่อนพี่ก้านเพลงอะไรได้ที่ก็ดังนะ
ก็ไอ้นี่ไง่
แม น้ำตาลก้นแก้วเ
การก้นแก้ ว
เขาซิม
ขาชิมเท่าแล้ว จึงหยดถึงมือพี
อันนี้คือ
่
ก้านแก้วสุพรรณ
ครับผม
แล้วจะยังไงต่อไปชีวิต
ก็พอวันนั้น กลางวันแต่ก่อนแล้วจะมีงานวิ่งลอกร้องเพลงร้านอาหารมั่งงานเลี้ยงเล็กๆมั่ง มีทั้งวันคืนผมก็ขับรถมันงีบหลับ หลับในแวบหนึ่งชั่วแวบหนึ่งก็เลยประสบอุบัติเหตุคือรถ ปิกอัพคันเก่าผมเนี่ยช่วงล่างไม่ดีคือฝนตกลื่นๆพอ แบบจะผมก็พอหักพอจะวูบตกถนนจะวูบผมก็ตัดสินใจเบรกคือคว่ำแน่ก็เลยไม่เบรกวูบเลยชนต้นมะขามเทศขอโทษเดียวประมาณเนี้ยต้น
ต้นมะขาม
นี้ มะขามเทศ
มะขามเทศ
หักแล้วก็ ไอ้มึงมาทิ่มเนี่ยก็เต็มหมดเลยไอ้เศษนะก็แขนหักเนี่ยใส่เหล็
เต็มหน้าเลย แขนหักใส่เหล็ก
กนะครับทำไม แล้วเนี่ย
เอาล่าสุดที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยยังไง
ล่าสุดทีหลังนี้ก็คือหมายถึงว่าผมจุกท้องโดยกระทันหันก็เลย
จุกท้อง
เข้าโรงพยาบาลเขาบอกว่าน้ำท่วมปอดเขาไปเอ็กซเรย์ว่า
โอ้น้ำท่วมปอด
เป็นโรคหัวใจ3 เส้น
อืม
ก็เลยเขาก็ไปเรียกใบพัดหรืออะไรเนาะ
บายพาส
ใบพัด
2 เส้นอีกเส้นนึงก็ให้กินยา
บายพาสนี่ไม่ต้องเข้าเมืองไงมันเลี่ยงเมือง
ไม่ใช่คนละพาส
งงหมดแล้ว เอ๊ะเล่นตลกก็เก่งนี่ ก็เลยนั่นนะตอนหลังผมก็ต้องมียาประจำหนึ่งความดันนี่มีสองโรคหัวใจ
ครับ
ก็กินยาเนี่ย แล้วล่าสุดก็เนี่ยก็ มาอยู่ที่นี่แหละบ้านนี้คือ
นี่บ้านอยู่กับใครอยู่กับใคร
ปัจจุบันนี้คือลูกคนหนึ่งลูกชายนะครับ
อืม
จากภรรยาก่อนที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันนี้คือคนบ้านโป่งคือเขาเป็นคนตรงเนี้ยแม่เขาอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่า
เออ
ก่อนหน้านั้นภรรยาคนแรกประสบอุบัติเหตุถูกรถชนตาย
อ๋อภรรยาคนแรกเสียไป
ลูกชาย
อันนี้ภรรยาคนที่สอง
ก็บาง7 ขวบผมก็เลยจำเป็นต้องมามีเมียใหม่
อันนั้นเป็นข้อแก้ตัวของเรา
มันเรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าต้องมีคนมาคอยดูแลลูก
เรื่องจริง
อ่
ถูกต้อง
แล้วปัจจุบันนี้อยู่ด้วย
า
พอเป็นนักร้องมันต้องเดินสายถูกไหมไม่มี
กันมา
ครับ
อ่า
คนดูแล
อ่า
ก็ตกลงกันเรียบร้อยก็มาแต่งแล้วก็เลยย้ายก็มาอยู่นี่แหละ
อ๋อตอนนี้
มีลูกกับเขาไม่มีลูกกับเขาไหม
มีลูกชายคนผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อแล้วกับเขาคนใหม่นี่นะ
แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่บ้านโป่งไปขายยาอะไรเงี้ยเพื่อความอยู่รอดของเขา
อืม
ปัจจุบันก็อยู่กับลูกชายแล้วก็อยู่กับภรรยาคนใหม่
ลูกชายที่แม่ก็เสียตั้ง
อ่าอ่า
แต่ 7
อ่าอ่า
อ่า
ขวบตอนนี้เขา40
อ่า
กว่าแล้วเขาสอบ
อืม
นักธรรมเอกได้แต่หลังสุขภาพจิตไม่เคยดีก็ผมก็เลยบอกให้สึกก็เลยมาอยู่กับผมที่นี่แหละ
สติไม่
อยู่ได้
อ๋อ
ค่อยดี
3 ปีกว่า
สติไม่
ความจำไม่ค่อยดีก็กินโรคกินยาทั้งโรคอะไรจิตเวชอ่ะ
ค่อยดี จิตเวช
อ๋อแล้วปัจจุบันนี้คุณอาโคสิตเนี่ย
เนี่ยต้องรับ
ทำอะไรฮะที่มีรายได้เข้ามาเนี่ยทำอะไร
ไม่มีเลยคือก่อนหน้านั้นนะก่อนอุบัติเหตุก็งานไม่ค่อยมีอยู่แล้วพอมาช่วงโควิดก็จบเลยคือที่ได้คือ
เบี้ยคนชรา
เบี้ยคนชราตั้งแต่ 660 700จน8 ปัจจุบันนี้800เมื่อก่อนนี้เคยสะสมได้กะว่าสะสมไปเรื่อยๆมีถึง
800 กับ 800
20,000 กับ 30,000 ก็เบิกใช้ตอนนี้ เหลืออยู่700 กว่าเมื่อกี้จะให้เขาดูเหมือนกันเขาบอกพี่ไม่ต้องหรอกจะดูก็ได้บัญชียังมีอยู่
700 กว่าบาท
เบี้ยยังชีพ
แล้วทุกวันนี้
นอกนั้นก็งานก็ไม่ต้องไปพูดถึง
ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างทุกวันนี้
ก็พอได้ไอ้บัตรประชารัฐก็ซื้อข้าวไว้ใส่นั่นไว้
อ๋อ 300 บาทอืม
300บ้าง500บ้าง แล้วก็ไอ้เบี้ยยังชีพก็เบิกมากินนานๆจะมีงานสักครั้งงานพวกกันนะเพราะยุคนี้ก็รู้อยู่
ได้เท่าไหร่ เขาจ้างมาเท่าไหร่
ไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องมาพูดแล้วราคาจ้างไม่มีแล้วแต่เขาจะให้
แล้วแต่ปกติก็ให้เท่าไหร่อ่ะ
แล้วแต่
1,500 2,000
โอ้
เต็มที่ไม่เคยเกิน 3,000 แต่
เดือนหนึ่งมีสักกี่ครั้งงานอย่างเงี้ย
ไม่เกิน2 ครั้ง
ทุกเดือนไหม
มันไม่ทุกเดือนบางครั้งไม่มีเลยพูดงานตั้งแต่โควิดแล้วไม่ต้องพูดเลยจบ
นี่จะพูดถึงดูนะ
งานมันจัดไม่ได้
ดูนะแฟนๆอายุ82นี่โอ้โห
เขาไม่เชื่อ
คล่องแคล่วว่องไวการพูดจานี่ไม่มีการหลงการลืม
เขาขับรถ ครับ ไม่หลงไม่หลง
ชัดถ้อยชัดคำนะ82นะ
ครับครับ สุขภาพจิตผมดีเพราะว่าคิด
อืม
เกิด
อะไรสิ
เกิดแสดงว่าเปิดเกิด 24
12 กรกฎาคม 25 2483
83
83ถ้า80ก็85อันนี้83
อ๋อใช่
2483ตอนนี้มัน25แล้วใช่ไหม
ครับ
2565
2565แล้วก็คำนวณดูเด้อ
82ครับผม
นั่นแหละเนี่ยวันที่12ครบวันเกิดพอดี
แล้วทุกวันนี้เป็นไงเราต้องใช้เงินไปทำอะไรรักษาตัวเองไปหาหมออีกไหมหรือว่า
ก็หมอก็หมายถึงว่าทุกเดือนก็ไปรับก็ให้สี่เดือน ยาพวกหัวใจความดัน4 เดือนที่มันโป่ง
เราก็ต้องรักษาอยู่ตลอด
ก็กินยาประจำอยู่อันนี้ว่าไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้ว ค่อนข้างเพราะ
ก็ยังแสดงว่าถ้าใครที่อยากจะเอาพี่โกสิทธิ์ไปร้องเพลงที่ไหนก็ไป นะครับ
ได้
เอารถมารับยิ่งดี
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เอารถไปเอง
อย่าไปสร้างปัญหาคนอื่นเราต้องมีความพร้อม เราต้องไหวถ้าเราไม่ไหว
ถ้าเข้ากรุงเทพนี่ล่ะทำไง
โอ้สบายมากกันเทพ
จ้างรถสบายเลย
เพราะสมัยหนุ่มๆขี่มอเตอร์ไซค์ร้องตะเวนทั่วร้านอาหาร
โอ้ยังขี่มอเตอร์ไซค์
อืม
ประสบการณ์
ได้อยู่เหรอ
ได้เนี่ยเก่าๆนั่นไง
ได้เหรอมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เอ้าทำไมจะไม่ได้
82อะนะ
ครับ
สายตายังดี
ผมตลอดชีพหมด มอเตอร์ไซค์ตลอดชีพมอเตอร์
ยนต์
รถเก๋งตลอดชีพ
มีแม้หมด
แล้วก็อายุผมก็ตลอดชีพ
ระวังหมดชีพนะ
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรครับมันอยู่มาคุ้มแล้ว
นี่ก็ผ่าน มาโชคโชนแล้วเนี่ย
ครับ
เออ
ใช่ไหม
รุ่นพี่ก็ตายกันหมดแล้วพี่ก้าน อะไรนี่ก็ตายไปหมด
ชินกรก็ไปแล้ว
จิตรกรรุ่นน้อง
เหลือแต่แมน
รุ่น แมนก็รุ่นน้อง <coughs> สอนเพชรก็รุ่นน้องสอนเพชร
แล้วรุ่นของ พี่โกสิทธิ์นี่มีใครบ้างอ่ะ
ก็มีชายเมืองสิงห์อายุมากผมปี
ยังอยู่
ยังอยู่ แล้วก็เพลินพรมแดนยังอยู่
แล้วใครอีก ยังอยู่
ยังอยู่เปิดโรงแรม
ปีเถาะ ผ่องศรีปีเถาะ
ยังอยู่
ยังอยู่
ยัง ไวยพจน์ปีมาเมียอ่อนผมตรงปีตาย
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ในใจผมตลอด
อยู่ในใจแล้วก็ อาสรพงษ์นี่ก็รู้จักดีก็
อันนี้รุ่นน้องเยอะ
อายุ73เพิ่งเสียชีวิตพร้อมกับสอนเพชร
อ่า อ่า
73เศรษฐาก็77ผม
โอ้โหรู้หมดเลยว่าเขาอายุเท่าไหร่
82 แล้วก็ปัง
ความจำดีมาก
นอกนั้นก็รุ่นน้องก็มีชัยชนะบุญโชติปีเดียวกับไวยพจน์
นั่นก็ไปแล้วไปยัง
ยังอยู่ไหม
อยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ชัยชนะ
โอ
แปด
ยังอยู่
้
เพิ่งย่าง80แล้วก็ลุงเพชรเพิ่งย่าง70
เพลงอะไรเขาดังลุงเพชรเพลงอะไร
อย่างเขาเดือนหกฝนก็ตกปล่อย
ลุงเพชรก็ยังอยู่ไง
อยู่ครับ
อยู่
แต่ไม่ค่อยไหวเหมือนกันพ่อแม่
อืม
สังทองสีใส
ตายไปนานแล้วอกสตรีอยู่วงเดียวกันแต่ก็รุ่นน้องผมอยู่จุฬารัตน์เนี่ย
อ๋อจะรักหมด
จุฬารัตน์ แมนนี่ก็รุ่นน้องผมหน่อย
อ่า ครับผม
ครับ
และนี่ คือพี่ผมเรียกพี่แล้วกันนะเพราะแกไม่แก่เพราะจะเรียกอาก็แก่ไป
ครับครับ ขอบคุณมากเรียกอาก็ได้
นะครับ เรียกอาไม่ได้
อย่าเรียกลุงนะครับ
เรียกพี่
ได้ไหม ถ้าเรียกอาก็ลดลง 5,000 เรียกลุงมาเลิกกัน
โคสิทธิ์นพคุณถ้าใครอยากจะฟังเพลงนะเข้าไปที่YouTube นะครับ
ครับมีครับ
มีกดไปแล้วคำพิมพ์ก็ว่าโคสิทธิ์
มีครบ
มันมีเพลงอีกเพลง
นพคุณนี่
ทางนั้น
หนึ่งนะที่ดัง
ครับ
เพลงอะไร
คืออนิจจา
ฟังข่าวเศร้าสวงต้องยืนน้ำตารวงดวงใจจ้า เสียแรงปลูกหอเฝ้ารอท่า วิวาห์สะอื้น
ต้องยืนนะต้องยืนต้องยืนแล้วเสียงมันออกมาอ่าใช่
อนิจจา ต้องยืนนะยืน ฟังข่าวเศร้าสวงถึงจะยืน แล้วเพลงมันต้องยืนร้องอยู่แล้วมันถึงขยายปอด
ใช่
ถ้านั่งร้อง
มีเคล็ดลับอะไรไหมสอนในการร้องเพลงให้หน่อยเคล็ดลับ
มันก็ไม่ยากอยู่
มัน
การหายใจการปล่อย
ที่ว่า
ผมว่านะเอก
ลมอะไรเงี้ย
ก็ถูกต้องครับ
พันธ์นะผมว่านะมันเป็นพรสวรรค์ป่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
นะ ไอพรสวรรค์เนี่ยมันได้มาเนี่ยมันร้องมาก่อนมันก็ไม่ค่อยเรียนนะไม่ไป่เรียนไม่มีโรงเรียนอะไรหรอก
ครับ ไม ต้องเรียนไม่มี ไม่มี
มันอาศัยพรสวรรค์ได้มา
ต่อเพลงยังต้องต่อตามปากเปล่าเลย
เออมันพรสวรรค์
ไม่มีมาหาตามคาราโอเกะไม่ต้อง
แสดงว่าสมัยก่อนคนที่จะเป็นนักร้องเนี่ยคือมันต้องมีพรสวรรค์ขึ้นมามีมาบ้างและก็มาหาพรแสวงเอาไ
ครับ ถูกต้องครับ ถูกครับ
อืม
ปเจออาจารย์ดีไปเจอคนแต่งเพลงดี
ครับ ครับ
ว่าเสียงเราเข้ากับเพลงไหนอะไรยังไงมันก็
ครับ
พอดีนะ
ครูพักรักจำ
ครับ
ก่อนผมเข้าสู่วงการผมก็ชอบเพลงรุ่นพี่มาก่อนถูกไหม
เคยไปประกวดร้องเพลงตามงานวงงานวัดที่ไหนไหม
ผมไม่เคยประกวดไม่เคยประกวดเลย
ไม่เคยเลยเป็นนักร้องคนเดียวที่ไม่เคยประกวดร้องเพลงอะไร
สมัยก่อน ไม่เคยประกวดเลยครับไม่เคยเลย
นี่ก็คือ
อยู่ๆก็เข้าวงการ
เสียงมัน
เออ
เลย
เขาเรียกว่าเสียงบ้านๆเนี่ย
แล้ว แล้วแมวมองได้ยังไงไปเจอ
ใครอัดพาไปอัดแผ่นเสียงอ่ะ
พี่ได้ไงเออ
คือครูฉลองวุฒิวัยที่ว่าหัวหน้าวงดนตรีฟ้าบางกอกเนี่ยนะ
อ่าเขาไปเจอเลยเหรอเจอยังไง
ไม่เขาชอบเอาดนตรีไปแสดงมาก่อนบ้านเกิดผมอยู่สมุทรปราการใช่ไหม
อันนี้เชียร์ลำวงร้องเพลงเชียร์ลำวง
สมุทรปราการสมุทรปราการมันมีสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ฝั่งพระประแดงคือคนมอญเยอะ
อ่า
ฝั่งสมุทรเจดีย์คือคนไทยเยอะ
คนไทยเยอะ
ครับ
อาชีพทำตาลมะพร้าวเขาก็เอาดนตรีไปแสดงตอนนั้น
อ่า
ผมก็ชอบความโลดโผนว่าแกแสดงโลดโผนมาก็หกกระเมนตีลังกาเป่าตะเป็ดไปอะไรผมก็ชอบก็เดินไปดูประมาณ7 กิโลแล้วตอนหลังก็มีเพื่อนก็ชักนำที่ก็อยู่วงกับฟ้ามังกรก็ว่าอยากไปเป็นนักร้องไหมล่ะเขาก็เลยพาผมมาหาครูฉลองวุฒิวัย
ไม่คือตอนนั้นน่ะเราชอบร้องเพลงอยู่แล้วเราร้องเพลงดีอยู่แล้วแต่ไม่เคยประกวด
เรามายอดตาลมะพร้าวครับผม ไม่
ไม่
แต่เนี้ยเพื่อน
เคย
ไม่เดี๋ยวก่อนถามร้องเพลงแล้วไปร้องเพลงที่ไหนอ่ะ
ก็ร้องตามยอดตาลมะพร้าวทำตาลมาด้วยขึ้นตาลมะพร้าวมาด้วยร้องเพลงมา
ขึ้นมาร้องยอดมะพร้าว
ถูกต้อง
แล้วก็ร้องไป
ตั้งแต่4 วาถึง6 วา นะ
นั่นคือร้องตัวเองให้ฟังเองฟัง
ก็ร้องคนเราชอบนะครูพักรักจำฟังวิทยุ
อ่า
เอาร้อง แนวของครูเพลงอะไร
ทูล ทูลดวงใจ
อ๋อทูล
โปรดเธอดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี
เธอ
ก่อน
เอ้ยนี่คือทูลนี่
ก็ใช่นะ
นี่เสียงเหมือนเลยนะ
อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนท้อถอนหรือไทยแต่สมัยก่อนเหมือนมาก
เออเนี่ยคน
เพราะวัยรุ่นไง
เพราะว่า
ทูลสองเลยนะ
ตอนนี้วัยแก่
คนเมื่อก่อนเนี่ยอายุ78เสียงจะคล้ายๆกันหมด
ใช่ ครับ
เสียงจะคล้ายๆกันหมดทูน
นี่ทูลสองนะ
ใช่
มีคนเรียกมีคนเรียกไหม
ก้าน
ก็เขาชอบเลยร้อง
ก้าน
เออ
อัดเสียง
ก้านสุพรรณก็อย่างเงี้ย
อ่า
เสียงก็จะอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดคือเสียงจะโทนเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยก็คือใครสามารถที่จะร้องได้ไพเราะอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
จับอัดได้หมดเลย
คือมันแล้วแต่ร่องเสียงของนักร้องใช่ไหม
อ่า
ใช่
ถ้านักร้องเสียงใหญ่ก็ไปทางสมยศเสียงกลางๆแบบทูลดวงใจที่ผมชอบ
อ่า
แต่ทีนี้
ร้องเพลงทูลดวงใจ
มีทูลทองใจเขาดังอยู่แล้วไง
เขาดังอยู่แล้ว
เราก็เลยมันไป
ถูกต้อง
ชาตรีศรีชนรุ่นเดียวกันไหม
กลบเขาไม่ได้
เพราะรุ่นน้อง
ชาตรีศรีชน
ชาตรีรุ่นน้องผมน้องหลายปี
เหรอ เคยเอาเพลงเข้ามาร้องไหม
ไม่ลุงพี่ไม่มีเอารุ่นน้องร้อง
อ๋อเหรอ
ไม่เหมือนยุคนี้ยุคนั้นมันของใครก็มันบอกว่าค่ายสุรพลค่ายจุฬารัตน์
อ๋อ
นี่
ห้าม
ของใครของมัน
มาร้องกันนะของใครของมัน
ไม่เหมือนยุคนี้
อ๋อ
รุ่นพี่ไม่เอารุ่นเอาเพลงรุ่นน้องมาร้องไม่เอาแต่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามีแต่น้อง
แต่รุ่น
รุ่นน้อง
จำ
น้องเอารุ่น
เอาพี่ไปหรอก
ถูกต้อง
พี่อ๋อนั่นเป็นกฎของเขา
อ๋อ
ยอดรักก็มาร้องเพลงผมอย่าหลงมังกรสายันก็มาร้องเพลงผม แต่ผมไม่จะไปร้องเขาไม่ได้
อ๋อ ไม่ร้องก็ ไม่เอาไม่เอาคือว่า
เพราะเรา เขาจำเพลงรุ่นเราได้เขารุ่นน้องถูกไหมล่ะ
อืม
เราไปจำเพลงพอเราดังแล้วเราไม่สนใจแล้ว
แล้วรู้จักบินบรรลือฤทธิ์ยังไงรู้จัก
รู้จักจากทางทีวีก็เคยไปเขาเคยผมเคยเห็นเขาแต่เขาจำผมไม่ได้แต่ผมเห็นเขาเนี่ยเขามีไฟเยอะๆ
ที่ไหนที่ไหน
ไก่น้ำจิ้มน้องพรคือใครเคยไปใช่ไหมล่ะน้ำจิ้มน้องพรน่ะ
น้ำ
ที่สดใสตอนนั้นก็อยู่ด้วยผมจะไปงานศพอะไรตาอะไรแถววัดไผ่อะไรนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ผมเห็นเขา
แล้วทำไมนึกถึงเขาให้อยากให้มาหา
ก็คุณคอยใจเขาสนิทกับคุณไง
อ่าก็อยาก
เขาก็
เห็นเราลำบาก
รู้ความ เห็นรู้ความเป็นอยู่ของผมดีเขาก็
ก็ลำบาก
สงสารอยากจะช่วย
สงสาร อ่า
ใช่ไหมไอ้วันฟังเพลงผมไม่กล้าหรอก ดังนั้นบอกตรง
ไม่ค่อยรบกวนใคร
ทั้งอึดทั้งอึดทั้งอด ไม่รบกวนใครเป็นคนขี้เกรงใจ
อืม อืม
ถือว่า
ปล่อย
เขาไปไกลแค่ไหนขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปท่าเรือแกลงก็ไปแล้ว ระหว่าง ตอนที่ภรรยาประสบอุบัติเหตุตายถามว่ากลัวตายกลัวตายกับกลัวอดตายผมกลัวอดตายมากกว่าเพราะผมขอคนไม่เป็นขอกินคนไม่เป็น
อืม
แต่กลัวตายเราก็ไม่ต้องไปถูกไหมล่ะ
โกอดตายไม่ได้นะอืม
แล้วก็อดถูกไหม ถึงได้ถลบถึงได้คอเดาะถึงใส่เฟือกคอเนี่ยเพราะอย่างเงี้ย
อ่ะเอาละครับเพื่อนๆนะฮะนี่คือ
ไม่กลัวตาย ครับ
ประวัติคร่าวๆนะครับเพื่อนๆน้องๆหรืออาจจะเข้ามาอาจจะไม่เคยรู้จักพี่โฆสิตนพคุณนะครับก็นี่คือได้รู้นะครับแต่ไม่เคยได้รับแผ่นเสียงทองคำอะไรพระราชทานแล้วไม่มีนะ
ครับ ไม่ได้แต่อะไรนะถึงศตวรรษอะไรนะ
คือสารลูกทุ่ง
ลูกทุ่งกึ่งศตวรรษเคยได้รับรางวัลบ้างตอนนั้นนะ
ครับผม ตอน นั้นเขาจัด หลายสิบปีแล้ว
ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่โฆสิตนพคุณด้วยนะครับ เพราะว่า ก็เป็นคนหนึ่งในวงการบันเทิงที่เคยสร้างความสุขสนุกสนานนะครับมีเพลงเป็นของตัวเองที่ร้องและทำให้นักร้องรุ่นหลังเนี่ยเอาเพลงของพี่โกสิทธิ์ก็ไปร้องกันเยอะนะครับณตอนนี้มาถึงจุดตรงนี้แล้วเนี่ยวิกฤตเนี่ยมันผมเข้าใจว่าทุกวงการเนี่ยมันมีหมดนะครับหลายๆคนก็เจอวิกฤตแบบนี้ <coughs> ก็คือวิกฤตของโควิด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพวกนักแสดงพวกนักร้องเก่าๆเนี่ยเสร็จกันหมดเลย ถ้าไม่มีต้นทุนในการที่จะเก็บไว้หรือว่าอะไรแล้วเนี่ย ก็คือโอ้โหแย่ลำบากผมเนี่ยเห็นไหมตั้งแต่โควิดมาผมไปช่วยนักร้องต่างๆหรือว่าศิลปินต่างๆเนี่ยมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นถึงวันนี้แล้วเนี่ยพอจะเริ่ม ลืมตาอ้าปากได้นะเพราะเดี๋ยววันที่1เขาก็เริ่มที่จะทุกอย่างเข้ามาเข้าร่องเข้ารอยแล้วผมก็คิดว่ากำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญในการที่ช่วยเหลือ ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราก็สามารถส่งกำลังใจไปได้อย่างท่านพี่โควิดพี่มีเลขที่บัญชีไหมเป็นธนาคารอะไรมีไหม
อ๋อมันมีแต่เดี๋ยวผม
ของอะไรของธนาคารอะไร
อ่า
กสิกร หรือว่าธกสหรือว่ากรุงไทย
มีจะอะไรของคนแก่นะก็อะไรนะ
อ๋อบัตรไอ้คนชราก็ต้องเข้ากรุงไทยเดี๋ยวถ้าคนแก่
กรุงไทยกรุงไทย
ไอ้ก้อย วันไปหยิบสมุดนั่นที่อยู่ในห้องพระไอ้ห้องอ่ะห้องโน้นอ่ะ
คนนั้นใครพี่คนนั้นใคร
ฮะ
ภรรยาใหม่
ก้อยใจแฟนแมนเดนมิตไง
ไม่ใช่คนนู้น
อ๋อไอ้นั่นของนู่นก็
อ๋อคนนู้นแล้วภรรยาไม่อยู่ภรรยาใหม่
อ๋อ เข้ามา เขาอยู่ไอ้ที่ว่าดอนตูม
บ้านโป่ง ไปขายยา
อันนี้บ้านโป่ง
ไปขายยา
ขายยาสมุนไพร
ขายยาทุกวัน
แต่นี้ก็รู้
ให้กับสอนเทพสอนทอง
ก็เป็นว่าไอ้เรื่องนั้นเป็นเรื่องของเขาเขารับผิดชอบไปไอ้
อ๋อสอนเทศสอนทอง
ผมก็ไม่มีรายได้ไม่นะยุ่งเกี่ยวกับเขาเพราะว่าก็มีภาระหนึ่งรถสองบ้านไม่ใช่บอกสมุดบัญชีอ่ะ
ไม่ใช่
นู่นอ่ะที่ให้แกดูเมื่อกี้ในห้องเมื่อกี้เปิดเข้าไปดิ
สมุดธนาคาร
เดี๋ยว
ไม่ใช่นั่นมันสมุดธนาคารเล่มธนาคาร
เล่มบัญชีธนาคาร
เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดได้ไหมผมจะไปหยิบจะเอานะ
ไปหยิบเลยไปหยิบเอา
ได้ไหม
เดี๋ยวจะคุย
แป๊บนึง มันมีกรุงเทพมันอยู่
น้องนางมานาที่จากเคหา สู่ฟ้าบางกอกน้องเอ๋ยอย่าเชื่อไม่บอกอย่าลงบางกอกระวัง
เพื่อนๆครับแล้ว เมื่อกี้ถามเรื่องเกี่ยวกับ ธนาคารเพราะก็ เราก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าหนึ่งอย่างน้อยถ้าแกมีทุนเก็บเอาไว้นะครับในการที่จะรักษาตัวเองหรือว่าซื้อของที่จำเป็น
บั้นปลายชีวิตให้เขามีรอยยิ้มมาสักนิดหนึ่ง
อ๋อธนาคารธกส เนี่ยธกส
อ๋อยศเนี่ย
บั้นปลายชีวิต
เขาใช่ใช่ของไอ้เงินของ
ไอ้นั่นไง ไอ้นั่นที่ว่า เบี้ยสูงคนนั่นน่ะจากกี่หมื่นไม่รู้เหลืออยู่700กว่าแล้ว
ตรงนี้
ก็เบิกของเก่ามากิน
ก็ยังดีมีเหลืออยู่
จากแสนกว่า200,000 กว่า
ไม่ใช่แล้ว อ๋อไอ้นั่นเขาไอ้นั่นเขาโอนมาน่าช่วยไป โอ้เอามากินหมดแล้ว แล้วมัน
6,000 มากสุดก็มี10,000 15,000 16,000 18,000
ถอนมั้งถอนไม่ใช่ข้าวถอน
20,000
ถอ
20,000 20,000
นมากิน
หมื่นตอนนี้เหลือ 714 บาทนะครับ
ซ่อมรถ หน้าบัญชีนั่นนะอะไรอ่ะขอโทษ ถ่ายหน้าบัญชีไหม
ก็เดี๋ยวเกิดว่าเพื่อนๆนะฮะต้องการที่จะช่วยเหลือคนละสัก10 20 30 บาทนะเลขที่บัญชี
ชื่อจริงชื่อฉลาดเนียมละมูล
10 20 30 40อ่ะ10
ชื่อจริง
20 30 40จะบอก
รถ ยังไม่มีแอร์ยังไม่ได้ใส่ ต่างไม่มีแอร์
อ่ะนะ
เดี๋ยวปรับไป
เพื่อนๆ โอเค พี่โคสิตเดี๋ยวงั้นผมกับเอกพันธ์ก็จะช่วยเหลือพี่นะ
ครับ
เบื้องต้นผมให้พี่ไป คือ 20,000 บาท
ครับ
นะผมกับเอกพันธ์จะช่วยเหลือพี่คนละหมื่นนะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยววันนี้ผมให้
ขอให้เจริญเจริญ
เดี๋ยวผมจะเอาเงินสดมาให้พี่
ครับ
ไม่ต้องเอามากนะเงินสดนะ
ก็ตามใจ
เอาไว้ใส่ธนาคารกรุงวัน
แล้วแต่สะดวกแล้วแต่สะดวก
นะเอาไป 5,000 พอแล้วอีก
ครับ
15,000 เดี๋ยวผมโอนเข้าบัญชี
ได้ได้ได้
ถ้าเก็บเงินไว้เยอะเดี๋ยวไม่ปลอดภัย
แล้วผมปรับตัวเองได้ผมรู้
อืม
แล้วป่านนี้ไม่ต้องให้ใครสอนใช่ไหมครับ
ครับ
ปกครองตัวเองแล้ว
ใช่ต้องปกครองตัวเอง
เหมือนกับผมเจ็บไข้ผมก็ต้องดูแลตัวเอง ความดันเครื่องผมต้องเตรียมพร้อมยาต้องเตรียมพร้อม
อืม
อันนะ
อันนี้นะ 5,000 บาทนะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวอีก 15,000เดี๋ยวผมจะโอน
ครับผมครับผม
อันนี้เก็บติดตัวเอาไว้
ครับครับขอบคุณมาก
ลงโอนเข้าบัญชีนะ
ฉุกเฉิน
ครับผมครับ
ไว้ฉุกเฉิน
ครับ
ถ่ายแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วชิมบัญชี
ยังไม่ถ่าย
หน้าบัญชี
ถ่ายไปแล้ว
เดี๋ยวยอดถ่าย โอเคนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเราก็ได้ช่วยเบื้องต้นไปก่อนนะครับยังไงก็อยากจะฝากเพื่อนฝูงนะครับในวงการบันเทิงนะที่รู้จักกับ
ครับผม ครับ
คุณพี่โคสิตนพคุณ ก็ช่วยกันให้เล็กๆน้อยๆ จากร้อยพันหมื่นมันก็ได้เงินเยอะนะครับก็มารักษาตัวเองนะ
ครับดูแลตัวเอง
อะไรที่มันไม่จำเป็นก็อย่าไปซื้ออย่าไปหาอย่าไปกินเนาะ
เข้าใจเข้าใจปกครองตัวเอง
ยืนขึ้นยืนขึ้น อย่าหลงบางกอก
น้องนางบ้านนาที่จากเคหาสู่ฟ้าบางกอกน้องเอ๋ยพี่จะขอบอกอย่าหลงบางกอกจนลืมบ้านนา น้องอย่าปล่อยใจ อย่าไปลงเชื่อวาจา เพียงแต่ที่เขาพูดว่าจะรักแก้วตาไม่ขอรักใคร
ตาม
ขอจงไตรตรองจะด่วนลำพองโอ้น้อคิดบ้างถึงเขาเอาใจทุกอย่างหากหลงเพอคลั่งเจ้าจะเสียหาย เขาอาจพูดดี
จับ
เพื่อที่ให้เจ้าตายใจ
ปัดปัด
โปรดจำคำของพี่ไว้และเจ้าจะไม่เสียคน
ตามตามตาม
น้องเอ๋ยบางกอกไม่เหมือนบ้านนา
จ้า
บางคนรอยเล่มารยา
ตับ
ไม่เหมือนทุ่งนา ไพรสน
สน
ต้องเตรียมจิต
ตาดับ
ต้องค อยคิดระวังตน
ตาลับ
พลาดแล้วไม่แคล้วมองมนเป็น
สาวเพียงหนระวังให้ดี
คิดคืนบ้านนาเรื่องการศึกษา
เสร็จแล้วรีบกลับ
น้องเอ๋ยบอกให้พี่ทราบจะรับเจ้ากลับบ้านนาถิ่นนี้ แสนจะห่วงใย ที่ได้แต่ทุกทวี จากบ้านไปนานหลายปีกลับเถิดคนดีพ่อแม่เฝ้าคอย จบครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปเยี่ยมใครช่วยเหลือใครก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วนะครับแต่ทริปนี้นะครับก็ พี่โคสิทธิ์นพคุณนะครับเจ้าของบทเพลงที่ชื่อว่ารันทมแล้วก็
อย่าหลงบางกอก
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 อะไรเพลง
นะครับหลายๆเพลงนะครับฟังกันได้อะไรกันได้
ครับ
นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับโอเค
ขอบคุณครับ เดี๋ยวครับเลยครับเดี๋ยวผมพาไปบ้าน
เดี๋ยวเอาบัตรเอาใบ
เอาว่าเดี๋ยวจะกลับกันเลยครับ